ครับทุกคนวันนี้นะครับ เราก็จะมาแก้รูบิก 2x2 นะครับ นี่วันนี้ผมจะมาสอนแก้ด้วยนะครับมา ผมว่าขอตัวไปสลับก่อนนะ สลับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ยังไม่เสร็จเลยหยอกเล่นเอาเสร็จแล้ว มาวิธีที่หนึ่งนะครับ เราจะทำขาวให้เต็มนะครับ เราจะเก็บ แบบนี้ให้มัน ตรงข้างบนกับตรง นี้นะครับ ตรงกันนะครับจากนั้นแล้ว ก็ ทำให้มันเป็นแบบนี้นี่แค่นี้ก็จะได้แล้วนะครับ จากนั้นเราจะมาทำข้างบนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดเห็นสีเหลืองนะครับ มีสองอันนะครับ เราก็หันมาด้านนี้จากนั้นก็ ใช้สูตรนี้ขวาขึ้น บนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นซ้ายสองขวาลง แค่นี้เราก็จะได้สีเหลืองชิ้นเดียวแล้วนะครับ จากนั้นเราก็หันมานะครับ แล้วก็เห็นสีเหลืองตรงข้างล่างตรงนี้ มันจะขึ้นตรงนี้กับตรงนี้ ถ้าเกิดมันขึ้นตรงนี้เราอะต้องใช้สูตรนี้ซ้ายขึ้นบนขวาซ้ายลงบนขวาซ้ายขึ้นขวาสองซ้ายลงแค่นี้ เหลืองมันก็จะเต็มแล้วนะครับ จากนั้นเราอะ ก็หานี่แล้วก็บิดไปให้ตรงกับตรงนี้นะครับ นี่มันจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เราอะจะให้สีเขียวอันที่เต็มแล้วอะอยู่ด้านขวานะครับ ด้านขวาตรงนี้นะแล้วเราก็ใช้สูตรนี้นะครับ ขวาสองล่างสองขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงล่างสองขวาขึ้นบนขวาขวาขึ้น แค่นี้ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมมาสอน 3x3 อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ